วันนี้น้าต้องจะพามาดูนี่ครับ ตัวถังปลูกต้นไม้ DWC ย่อมาจาก Deep Water Culture ครับ อันนี้เนี่ยนะเอามาใช้สำหรับปลูกต้นมะเขือเทศครับ นี่ครับเห็นไหมว่ามันใช้ได้จริงนะ แล้วก็ใช้ง่ายเป็นลักษณะเป็นระบบของไฮโดรโปนิก ดูข้างล่างนี่ รากแน่นรากแน่นนะครับรากแน่นก็คือเราก็ใช้ปุ๋ย AB ครับเลี้ยงง่ายปุ๋ย AB ของที่ใช้สำหรับปลูกต้นแคนตาลูปอันนี้ใช้ได้ดีไม่ได้ของสูตรปลูกผักนะครับ สูตรของแคนตาลูปมันจะใช้ได้ดีกับมะเขือเทศนี่เห็นไหมครับลำต้นเทียบกับนิ้วโป้งผมนะเนี่ยใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกนะครับ สามารถใช้ได้ เดี๋ยวพิกัดในการซื้อถังเนี่ยผมทำเองนะครับ ก็คือซื้อถัง 7 แกลลอนมาแล้วก็มาทำเอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับมีถังสำเร็จรูปขายตาม Shopee กับ Lazada นะใช้สำหรับปลูกต้นไม้พวกแคนตาลูปแล้วก็มะเขือเทศใช้งานได้อย่างดีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับ